สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องลูกชาวนา ชาแนลนะครับ มื้อนี้ลูกชาวนาสิพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮานะครับ บรรยากาศยามแลงๆฟังเสียงเขียดจะหน้าฮ้องนะครับ นี่ก็สิเป็นเถียงนะครับ เถียงน้อยอีพ่อมาเฮ็ดไว้นะครับ เถียงนาน้อยครับ เถียงนาน้อยคอยฮักครับ อันนี้ก็สิเป็น ทุ่งนานะครับ นานี่อีพ่อเลาเฮ็ดนาหว่านครับ นาดำเลาเฮ็ดบ่ไหวแล้วครับ ฝนก็เพิ่งมาตกใส่ ไถหว่านสามรอบแล้วเดะครับ ที่แรกก็แม่นว่าสิบ่ยังคือกันล่ะครับ พอดีฝนมาตกใส่หว่างสองสามมื้อนี้ ข้าวจั่งซื่นขึ้นมานะครับ เบิ่งเขียวขจีขึ้นมาแหน่ อันนี้ก็สิเป็น ฝั่งตรงข้ามข้างข้างนี่ก็สิเป็นคลองนะครับ คลองน้ำคลองสาธารณะครับ ยามบ่มีน้ำใส่ข้าวก็พ่อเลาก็พอได้สูบน้ำอยู่นี่ล่ะครับ ใส่ข้าวครับ มื้อนี้ก็อาจสิเป็นมื้อหยุดของผู้ใดหลายหลายคนเนาะครับ เป็นมื้อพักผ่อนครับ โอ้ อากาศดีแรงครับ มื้อนี้ปลอดฝนเด้อครับ มื้อวานนี้ตกครับ ตกเกือบเบิดมื้อเลยครับ ลูกชาวนาซักผ้าไว้ก็เกือบบ่แห้งคือกันครับผม นี่ครับ ลมมาแล้วครับ ลมเริ่มมาแล้วครับ เบิ่งครับ เบิ่งใบไม้ปลิวแล้วครับ บรรยากาศจั่งซี้ลูกชาวนามักแรงครับ วันหยุดนี่ลูกชาวนาก็สิออกมานอนเล่นอยู่นานี่ครับ นอนอยู่เปลหม้องนั้นน่ะครับ พ่อเลาผูกเปลไว้ครับ อยู่ข้างคลอง มีโต๊ะให้นั่งพร้อมครับ โต๊ะนั่งเสริมเย็นนะครับ หลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะครับว่าอันนี้มันคืออิหยัง อันนี้คือตะไคร้นะครับ บ่แม่นหญ้าเด้อครับ ตะไคร้ อีพ่อเลาเอามาปลูกไว้เนาะครับ มีเบิดซุอย่างครับ ผักสวนครัว ตะไคร้ ข่า ผักขา มีเบิดครับ ไปครับ ลูกชาวนาสิพาย่างเบิ่งครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะครับ แต่ก็ครึ้มอยู่เบิดมื้อเลยครับ บ่มีแดดเลยมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ หลายๆคนเห็นบรรยากาศจั่งซี้แล้วก็อาจสิคิดฮอดบ้านฮอดช่องนะครับ สำหรับคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลนะครับ จั่งใดลูกชาวนาก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อครับ สู้ๆกันทุกคนครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะครับ ผิดพลาดประการใดลูกชาวนาก็ขออภัยมา ณ ตรงนี้ด้วยเด้อครับ ลูกชาวนายังเว้าบ่ค่อยเก่งครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องลูกชาวนาแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลูกชาวนาแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้านั้นสิเป็นอิหยังเดี๋ยวลูกชาวนาสิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ